ปลาทูเค็ม
สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแกงขี้เหล็กใส่หมูจ้า ตอนนี้กำลังตำพริกแกงอยู่เนาะจ้า มีพริก หอม กระเทียม ข่า ตะไคร้ กระชาย กะปิ ปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มก็คือปลาทูหอมนั่นแหละค่ะ แล้วก็ผงชูรสจ้า ตำไปเลยจ้า ตำบ่ต้องให้ละเอียดแรงค่ะ ตำพอหยาบๆ เนาะ หลังจากตำเครื่องแกงเสร็จแล้ว เราก็มาก่อไฟจ้า อันนี้กระดาษทิชชู่ชุบกับน้ำมันพืชเด้อจ้า มันสิช่วยให้ติดไฟง่ายขึ้น
วิธีการก่อไฟแบบง่าย กระดาษทิชชู่ชุบน้ำมัน พอติดแล้วก็เอาถ่านมาวางรอบๆ แบบนี้ บ่ได้แน่น สิสุก อันนี้มันเบาแฮงเนาะ ไหม้หยัง ไหม้ผลิตหรือเปล่า เบาแบบนี้เลยอะ แต่เขาสุกอันนี้
ไฟติดแล้วก็เอาหม้อมาค้างเลยค่ะ หม้อตั้งไฟฮ้อนแล้วก็ใส่น้ำข้าวเบือลงไปค่ะ ข้าวเบือก็คือข้าวสารไปแช่น้ำอะค่ะ พอให้เม็ดมันพองก็มาตำใส่กับใบยะนาง
เคี่ยข้าวลง
แล้วก็กรองเอาแบบแต่น้ำมันค่ะ พวกเศษมันเราบ่เอา
เอาให้หมดจ้า
คนไว้เรื่อยๆ ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไหม้ มันติดก้นกระทะข้างล่าง มันสิไหม้เนาะจ้ะ ต้องคนไว้ตลอด คนไปจนกว่าสีน้ำข้าวเบือมันสิเปลี่ยนค่ะ ก็คือน้ำข้าวเบือมันสุกเนาะจ้ะ จ้า เรามาเบิ่งวัตถุดิบเนาะจ้า มีหมู มีปลาแดก มีกะทิ มีผักขะแยง มีผักขา มีบักเขือ บักแข้งจ้า แล้วก็ขี้เหล็กเนาะจ้า เฮ็ดแบบง่ายๆจ้า แต่ว่าแซ่บแน่นอนจ้า ตอนนี้น้ำข้าวเบือเราก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้า เราก็สิใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้เนาะ ใส่เลย
อืม กลิ่นปลาทูเค็มลอยหอมเลย แบบหอมอะ
หมูต้องลงอันนี้
จ้า ให้มันอันนี้ก่อนเถาะ หอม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  เดี๋ยวหม้อสิไหม้ แซ่บแรงนัว ใส่น้ำลงไปเลย บ่เป็นหยัง อืม อร่อยมากจ้า
เครื่องแกงได้ที่แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยจ้า
บ่มีหน่อไม้เนาะ มีหน่อไม้ลงนาอีพ่อเอ้ย โอ้ยรั่วอยู่ เครื่องแบบอันนี้แรงเลยอะ เครื่องแบบนัวแรงอะ เบิ่งติล่ะ กล้องก็จั่งบ่ชัดเนาะ รั่วๆแรง ใส่เลย ใส่เลยปั่นนั่นแหละ
ด้วยขี้เหล็กจ้า ขี้เหล็กนี่ต้มเรียบร้อยแล้วนะจ้ะ สะอาดไม่ขม พร้อมกับการทำอาหาร
กินหมดนี่สองคน พอใส่สองปั่นก็พอแล้ว อันนั้นมาไว้
สรุปแล้วแกงขี้เหล็กกับแกงหมู แกงหมูใส่ยะนาง
<laughs> หมูเต็ม <laughs> คนไว้แล้วไหม้ เพราะว่ามันมีแต่น้ำข้าวเบือ รั่วรั่วอยู่ รั่วรั่วอยู่
เล็ก
เอากะทิมาใส่ซะ สุกยังหมูอะ หมูสุกเอากะทิมาใส่ ใส่ครึ่งหนึ่งก็ได้กะทิ แล้วก็จ่งไว้มื้ออื่นเดี๋ยวเฮ็ด บ่ได้แบ่งพริกแกงไว้เนาะ ใส่ไว้เลย ใส่มื้ออื่น จั่งใดสิกินหมดสองคนผัวเมีย เต็มกระทะ
ตากลงมา หมูมันสุกบ่หมู หมูลงมันสุก
อร่อย มีข้าวเหนียวมาคุย ตุยตุยตุยเนาะ
น้ำลง
อื้อหือ
น้ำลงมันบกเลย
เป็นจั่งใด เบิ่ง แกงไข่ <laughs>
ใกล้สิแล้วแล้วจ้า บัดนี้เราก็สิใส่กะทิจ้า กะทิกล่องหนึ่งเนาะจ้า
ใส่ไปเบิดนั่นแหละ แซ่บ มีผักแข้งใส่นำ แซ่บ ใส่มะเขือพวงด้วย ใส่น้ำปลาแดกหน่อยหนึ่ง นัวแซ่บ เพราะว่าเราใส่กะทิลงไปแล้ว แซ่บเหมือนของยายพาเลยอะ อร่อยมากอะ เปิดปลาแดกนี่ใส่หน่อยหนึ่ง สักประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งอะ เทใส่ทัพพีน้อยๆ พอ พอ หลายโพดเดะนี่ ปลาร้านิดนึง ถ้าอยากให้มันหอมก็ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง อร่อยไหมคะ แซ่บแฮง ผักบ่ต้องใส่ก็ได้อ้วน ถ้าโตบ่มักก็ค่อยเอาใส่ในถ้วยแกง เหรอ อันนี้ใบชะอม บึ้ม บึ้ม ใส่ผักขะแยงเนาะ สูตรลับ สูตรลับดอกหวา ความชอบส่วนบุคคลจ้า แซ่บ หอม เสร็จแล้วจ้า พอแล้วพ่อ อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว พอแล้ว หัวรัวอยู่ เฮ้ย หิวข้าวแล้วแหละ ข้าวสุกละ คิดฮอดพ่อเด้ พ่อเขามักกินแกงขี้เหล็กนี่
ขอบคุณทุกท่านเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า